บางตำนานจะเห็นเด็กทารกซ่อนอยู่ในเงาหรือใต้อ้อมแขนของเธอ ความเชื่อเกี่ยวกับผีตายท้องกลม ต้องทำพิธีเฉพาะเรียกกันว่าตำนานผีตายท้องกลม ผีตายท้องกลมคือ วิญญาณของหญิงสาวมีครรภ์ที่เสียชีวิตตอนมีลูก หรือขณะกำลังคลอดลูก ด้วยสาเหตุเช่น ป่วยกระทันหัน คลอดลูกยาก อุบัติเหตุรุนแรง หรือถูกกระทำจนถึงแก่ชีวิต เพราะเป็นการตายในร่างเดียว คือแม่และลูกทำให้กลายเป็นวิญญาณแรงกล้า ที่เต็มไปด้วยความเศร้า ความรัก และความอาฆาต ลักษณะของผีตายท้องกลม คือร่างของหญิงสาวที่ท้องโตผิดปกติ หน้าตาซีดเผือด ดวงตาว่างเปล่า เดินลากเท้าช้าๆ หรือยืนอยู่เฉยๆใต้ต้นไม้ริมทาง บางตำนานจะเห็นเด็กทารกซ่อนอยู่ในเงาหรือใต้อ้อมแขนของเธอ ความเชื่อเกี่ยวกับผีตายท้องกลม ต้องทำพิธีเฉพาะเรียกกันว่าถอนลูกออกจากศพ คือการผ่าเอาลูกออกมาฝังแยก เพื่อไม่ให้วิญญาณกลายเป็นผีเฮี้ยน ต้องทำบุญอุทิศส่วนกุศลอย่างสม่ำเสมอ ให้ทั้งลูกและแม่ ห้ามฝังศพผีตายท้องกลมรวมกับศพปกติเด็ดขาด เพราะเชื่อว่าจะเป็นตัวเรียกผีเข้าสถานที่นั้น ตำนานผีตายท้องกลมที่ทุกคนเคยได้ยิน เป็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับ